เราพูดถึง YouTube มา 2-3 ข่าวละ
ค่ะ
ยูทูบเบอร์บ้างการอัปเดตข่าวผ่าน YouTube บ้าง
ต่างประเทศบ้าง
ต่างประเทศบ้างดีกว่าเขาชื่อว่า Greg Doucette นะฮะมีการโพสต์
อือหือ
คลิปเนี่ยใน YouTube ของตัวเอง
ค่ะ
บอกว่า หุ่นของคิมจงกุกเนี่ยนะฮะ
อืม
ใช้สเตียรอยด์แน่นอน แล้วท้าเลยบอกว่าถ้าเกิดไม่ใช่เนี่ยจ่ายเงินล้านดอลลาร์
อ่า โอ้โห 30 ล้านบาท
อ้าวเดี๋ยว มาดูกัน
35 ล้านแล้วเดี๋ยวนี้
35 ล้านมาดูกันว่าได้จ่ายไหม
เออ ค่ะ
นี่หุ่นแบบนี้นะครับ เรียกว่าเป็นประเด็นข่าวที่ขึ้นพาดหัวข่าวต่อเนื่องเลยในสื่อบันเทิงเกาหลีแล้วก็อีกหลายชาติครับสำหรับกรณีที่เกรก ดูเซตนะฮะ fitness trainer นักยกน้ำหนักแล้วก็เป็นยูทูบเบอร์ด้วยเจ้าของช่องสอนเล่นกล้ามชาวแคนาดา ได้โพสต์ตั้งข้อสังเกตเพราะมัดกล้ามที่แบบโอ้โหแน่นมากในวัย 45 ปีของคิมจงกุกเองเนี่ยนักร้องพิธีกรดังชาวเกาหลีใต้มีความเป็นไปได้สูง ว่ามาจากการใช้สารสเตียรอยด์เข้าช่วยครับเพราะในวัยขนาดนี้ ไม่น่าจะทำได้นะครับเปรียบเทียบกับภาพของคิมจงกุกในอดีตและปัจจุบันเนี่ยเกรกเองก็บอกว่าไม่มีทางเลยที่เขาจะมีกล้ามได้ใหญ่ขนาดนี้แถมยังออกปากท้าอีกด้วยว่าถ้าเกิดเขาทายผิดยอมจ่ายเงิน1ล้านดอลลาร์ครับแต่ว่าล่าสุดนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะเงิน1ล้านดอลลาร์ที่ว่านี้ยังมีไม่ครบหรือว่ากลัวโดนฟ้องและต้องจ่ายค่าชดเชยมากกว่า1ล้านดอลลาร์ครับทำให้ยูทูบเบอร์ปากกล้ารายนี้ก็ได้ลบคลิป ที่เขาวิจารณ์แล้วก็พูดเกี่ยวกับคิมจงกุกออกจากช่อง YouTube ตัวเองจนเกลี้ยงเลยเพียงแค่วันเดียวนะครับหลังจากที่คิมจงกุกได้โพสต์คลิปลงช่อง YouTube สอนเล่นกล้ามของตัวเองโดยก็มีเนื้อหาระบุชัดเลยนะฮะว่าเตรียมฟ้องดำเนินคดีเอาผิดทางกฎหมายกับใครก็ตามที่ยังคงปล่อยข่าวลือเสียหายเกี่ยวกับเขาในเรื่องนี้พร้อมเรียกร้องให้เกรกเองเนี่ยออกมาขอโทษด้วย ทั้งนี้ครับตั้งแต่จงกุกนะฮะได้ทราบถึงข้อกล่าวหาเจ้าตัวเนี่ยก็บอกว่าเดิมเนี่ยมองว่ามันเป็นเรื่องขำๆไม่คิดว่าจะเอาเรื่องแต่ว่าเมื่อคู่กรณีเนี่ยไม่ยอมหยุดก็เลยปฏิเสธว่าไม่เคยใช้สเตียรอยด์พร้อมเปิดให้แฟนๆเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์ว่าวิธีการตรวจหาเนี่ยมีแบบไหนบ้างเขาจะไปรับการตรวจทุกแบบเลยเพื่อยืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเองว่าล่ำแบบนี้ไม่จำเป็นต้องพึ่งสเตียรอยด์แต่อย่างใดครับ ขณะที่แฟนๆชาวเน็ตฮะแล้วก็ไม่เห็นด้วยนะกับเกรกตั้งแต่แรกอยู่แล้วก็มองว่า คนบ้าเล่นกล้ามแบบจงกุกเนี่ย เคยนัดเดทสาวๆเทผู้หญิงเพื่อไปฟิตเนส แล้วก็เล่นฟิตเนสมากว่า 20 ปีทำไมถึงจะมีกล้ามแบบนี้ไม่ได้ โอ้โหแล้วก็ใหญ่มากจริงนะ
อืม ใช่ก็ไม่แปลกใจเลยนะเพราะว่าคนที่แบบอะอย่างเทรนเนอร์เจ้ไม่เจอเขา 2 ปีอะตอนนี้คือตัวใหญ่มากอะอ๋อคือคนถ้ากินถึง
อืม อืม อืม
ออกกำลังกายถึงสัดส่วนโภชนาการได้อะมันมีได้อยู่แล้ว
ครับ เนาะแต่อาจจะต้องใช้แล้วเขาเล่นมา 20 ปีแล้วเนี่ย
อืม
พอคนมันมีแล้วมันไปต่อยอดได้ง่ายไง
ใช่แต่แบบจำไม่ได้เลยคิมจงกุกไม่ได้เห็นนานสมัยก่อนยังแบบตัวลีนสูงๆตอนนี้นี่คือล่ำมาก
ลีลีน ครับ